สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพูดถึงถ้าโบรกเจ๊งหุ้นกับเงินของเราเนี่ยมันจะไปอยู่ไหนนะครับจากที่ผมสอนในคลาสฟรีครับผมช่วงที่เลือกโบรกเกอร์เนี่ยผมแนะนำให้คุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่เนี่ยเลือกโบรกเกอร์ที่มันใหญ่แล้วก็มั่นคงที่คุณผู้ชมเชื่อถือโบรกไหนก็ได้ครับผมดีหมดนะครับก็จะมีคอมเมนต์ในเชิงว่าทำไมต้องเป็นโบรกใหญ่ไม่เห็นต้องเป็นโบรกใหญ่เลยเป็นโบรกเล็กก็ได้เพราะว่าค่าคอมถูกกว่าซึ่งตรงนี้ก็ผมก็เห็นด้วยครับผมว่าโบรกเล็กเนี่ยค่าคอมถูกกว่าแต่คุณผู้ชมลองฟังคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วคุณผู้ชมค่อยตัดสินใจอีกทีว่าควรจะเป็นโบรกใหญ่ไหมที่คุณผู้ชมต้องไปเปิดพอร์ตกับเขานะครับโบรกเกอร์นะครับจะเป็นตัวกลางในการซื้อหุ้นครับผมก็คือเวลาเราไปเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์เนี่ยโบรกเกอร์เนี่ยเขาจะถือสินทรัพย์ของเราเนี่ยสองอย่างด้วยกันก็คือเงินสดที่เราฝากเข้าไปและก็หุ้นที่เราซื้อนะครับโบรกเกอร์เนี่ยเป็นเพียงตัวกลางในการซื้อหุ้นเท่านั้นครับผมเมื่อเราซื้อหุ้นครับหุ้นที่เราซื้อไว้ในพอร์ตครับคุณผู้ชมจะถูกโบรกเกอร์เนี่ยนำไปฝากกับศูนย์ฝากหลักทรัพย์หรือว่า TSD เหมือนกับคุณผู้ชมบางท่านที่ซื้อหุ้น OR ตอนที่เข้าตลาดแล้วก็ไปฝากกับ TSD แล้วค่อยไปโอนเอาจะเป็นลักษณะประมาณนั้นเลยครับผมเคสนี้ก็จะเหมือนกันครับผมหากเราซื้อหุ้นไปเนี่ยทางโบรกเกอร์เนี่ยเขาจะเอาหุ้นที่เราซื้อไว้เนี่ยไปฝากกับทางศูนย์ฝากหลักทรัพย์หรือว่า TSD หากโบรกเกอร์เจ๊งครับคุณผู้ชมก็แค่ไปเปิดพอร์ตใหม่ ที่เป็นโบรกเกอร์ไหนก็ได้ครับผมแล้วก็คุณผู้ชมก็ไปติดต่อ โอนหุ้นจากศูนย์ฝากหลักทรัพย์หรือว่า TSD เนี่ย ไปเข้าพอร์ตใหม่ของคุณผู้ชมได้เลยเพราะฉะนั้นครับผมคำตอบคือถ้าโบรกเจ๊ง หุ้นที่คุณผู้ชมซื้อไปจะไม่หายมันจะไปอยู่กับศูนย์ฝากหลักทรัพย์แทนคุณผู้ชมก็ไปโอนเอายกเว้นหุ้นที่คุณผู้ชมถือมันจะเจ๊งนะผม <laughs> ถ้าเกิดว่าหุ้นคุณผู้ชมไม่เจ๊งเนี่ยหุ้นมันไม่หายไปไหนครับผมมันอยู่กับศูนย์ฝากหลักทรัพย์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าซื้อหุ้นไปสบายใจได้นะครับในส่วนของหุ้นตัวที่เป็นประเด็นเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของเงินครับคุณผู้ชม แล้วเงินสดล่ะนะครับเงินสดที่เราฝากเข้าไปครับผมมันจะอยู่กับโบรกเกอร์เลยนะครับกลต.นะครับมีกฎให้แยกสินทรัพย์ของเราเนี่ยที่เป็นของลูกค้าของโบรกเกอร์นะกับเงินของบริษัทเนี่ยออกจากกันรวมถึงโบรกเกอร์ที่ให้บริการเราเนี่ยมีหน้าที่รักษาสภาพคล่องตัวเองเนี่ยให้สูงกว่าเกณฑ์ที่ทางกลต.เนี่ยกำหนดนะครับเพื่อแบบรักษาสภาพคล่องให้มั่นใจว่าโอเคฉันมีเงินคืนลูกค้าแน่ๆนี่คือหน้าที่ของโบรกเกอร์นะครับกรณีศึกษาครับผมที่คุณผู้ชมเจอและหลายๆข่าวที่คุณผู้ชมเจอก็คือ1กรณีเนี่ยจะเป็นในส่วนของหุ้นมอรีเทิร์นครับผมกรณีความเสียหายที่เกิดจากมอเนี่ยนะครับหากความเสียหายนั้นครับผม มากกว่าเงินทุนที่รักษาสภาพคล่องนะครับตัวอย่างเช่นครับคุณผู้ชมจากกฎนี้ใช่ไหมครับสมมติว่าโบรกเกอร์เนี่ยสำรองเงินไว้สักประมาณ 2,000 ล้าน กรณีที่เกิดความเสียหายมากกว่าเงินที่ backup ไว้ครับผม ถ้าโบรกเกอร์นั้นเป็นโบรกเกอร์ภายใต้การถือหุ้นของธนาคารใหญ่ตัวอย่างเช่นแบบธนาคารใหญ่ทั้งหมดในประเทศนะครับผมที่เปิดเป็นโบรกเกอร์ด้วยแบบนี้เขาจะถือหุ้นโบรกเกอร์ตัวเองอยู่แล้วนะครับกรณีที่เป็นโบรกเกอร์ใหญ่มีธนาคาร back case แบบนี้จะสายป่านยาวกรณีที่ความเสียหายมากกว่าเงินที่ทางโบรก backup ไว้เนี่ยอาจจะได้รับเงินทุนมา backup แล้วคุณผู้ชมจะได้เงินคืนเงินสดที่คุณผู้ชมฝากเข้าไปนะครับผมส่วนโบรกเกอร์เล็กที่สายป่านไม่ยาวก็ยังคงมีความสวยงามเสมอก็คืองามไส้นะครับคุณผู้ชมเขาเนี่ยอาจจะชดเชยให้คุณผู้ชมไม่ครบหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่จึงเป็นกรณีศึกษาที่ดีว่าคุณผู้ชมควรจะเลือกโบรกเกอร์ใหญ่ที่มีสายป่านยาวหรือไม่อันนี้คือไม่ได้บอกว่าตรงไหนดีหรือไม่ดีนะครับผมคุณผู้ชมลองตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับทีนี้ครับผมหากโบรกเกอร์นะครับไม่คืนสินทรัพย์จากการล้มละลายล่ะทำยังไงครับผมก็คือทางเซ็ตเนี่ยเขาจะมีแบบร่วมกับโบรกเกอร์จัดตั้งกองทุนอยู่แล้วครับผมก็คือกองทุนเนี่ยจะเป็น SIPF นะครับเขาจะให้ความคุ้มครองไว้ในแบบความดูแลของโบรกเกอร์ที่เป็นสมาชิกของกองทุนครับผมก็คือแบบเขารวมเงินแล้วก็ตั้งกองทุนขึ้นมาหากเกิดแบบความเสียหายอะไรแบบนี้เขาจะแบบชดเชยนะครับหน้าที่ของตัวกองทุนเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ซึ่งกฎเนี่ยมันจะมีอยู่ต่างๆนานามากมายครับผมแต่ว่าผมสรุปสั้นๆแบบคร่าวๆที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเรานะครับผมก็คือนักลงทุนเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับการชดเชยไม่เกินจำนวนความเสียหายจริงหรือไม่เกินรายละ1ล้านบาทขึ้นอยู่กับว่าจำนวนใดต่ำกว่าแล้วก็เวลาคุณผู้ชมจะไปแบบเรียกร้องอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับผมตัวเราเนี่ยต้องไปยื่นคำขอและก็เอกสารหลักฐานเนี่ยต่อตลาดหลักทรัพย์ในระยะเวลาที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากคุณผู้ชมถือโบรกเล็กขึ้นมาแล้วแบบมันเจ๊งขึ้นมามันแบบมีปัญหาขึ้นมาแบบเนี้ยมันจะวุ่นวายกับเราอ่ะทีหลังที่ต้องไปตามเช็ดตามล้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองพิจารณาดูครับผมว่าจะตัดสินใจประมาณไหนแต่ว่ารายละเอียดคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมจะเป็นประมาณนี้จากสภาพปัจจุบันก็ตามที่เห็นครับคุณผู้ชมกรณีของมอเอยกรณีของหุ้นตัวอื่นๆที่แบบว่าทางกลต.ปล่อยเข้ามาได้ยังไงอะไรประมาณนี้หรือว่าแบบผู้ใหญ่ที่ดูแลปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงนะครับสภาพปัจจุบันครับคุณผู้ชมคือคุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าในประเทศเราครับผมมีคนที่ทุนหนามากๆเขาเข้ามาในตลาดเพื่อจะเกษียณกับคุณผู้ชมที่เข้ามาในตลาดหุ้นที่จะลงทุนเพื่อหาเงินเกษียณ 2คนประเภทนี้จะแย่งเงินกันไปแย่งเงินกันมาซึ่งคนที่รู้กฎหมายจะได้เงินไปนะครับคนที่รู้กฎหมายแล้วก็มีความรู้เยอะกว่าจะได้เงินไปเพราะฉะนั้นครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบการสาดหุ้นใส่คุณผู้ชมหรือว่าเอาหุ้นเข้าตลาดมาแล้วก็สาดหุ้นทิ้งเลยอะไรประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เป็นอุบัติเหตุเหมือนเคสมอครับผมมันจะทำให้เงินของคุณผู้ชมเนี่ยที่อยู่ในโบรกหายไปแต่หุ้นนะไม่หายแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความสบายใจนะครับคุณผู้ชมก็ลองเลือกโบรกเกอร์ที่คุณผู้ชมเชื่อมั่นเชื่อถือแล้วก็คิดว่าเขามั่นคงสามารถดูแลรักษาเงินของคุณผู้ชมได้แล้วก็กรณีที่เกิดความเสียหายเนี่ยคุณผู้ชมต้องมั่นใจว่าเขาสามารถชดเชยเงินให้คุณผู้ชมได้นี่ก็เป็นเหตุผลนะครับผมว่าทำไมในคลาสฟรีครับผมที่ผมสอนคุณผู้ชมไปเนี่ยผมให้มือใหม่เลือกโบรกเกอร์ที่แบบว่าตัวเองเชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถดูแลเงินฉันได้แม้ว่าค่าคอมมันจะแพงกว่าโบรกเกอร์เล็กๆนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถซื้อความสบายใจได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมจะพิจารณาลองตัดสินใจดูครับว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับโบรกไหนคุณผู้ชมท่านไหนมีความเห็นเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับอยากจะแชร์อะไรเพิ่มเติมไหมข้อมูลครบถ้วนหรือเปล่าหากข้อมูลไม่ครบถ้วนแต่อย่างใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับอยากออมหุ้นแต่ซื้อแล้วมันดอยสรุปหุ้นถูกคือตัวไหนกันแน่ราคาเท่าไหร่หนังสือเล่มนี้มีคำตอบครับหนังสือเล่มนี้ผมเขียนขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือมือใหม่ที่จับต้นชนปลายไม่ถูกคอนเซปต์หนังสือคือ how to โดยที่ผมจะชี้บอกคุณผู้ชมเลยว่าการแกะหุ้น step 1 2 3 4 5 ไปดูตรงไหนบ้างหากคุณผู้ชมต้องการซื้อหุ้นชื่อดังในประเทศไทยเพียงเปิดไปบทสอนประเมินมูลค่าหุ้นภายใน10 นาทีคุณผู้ชมจะรู้เลยว่าราคาที่ถูกคือเท่าไหร่ซื้อตรงไหนและวางเงินยังไงบอกหมดเลยครับผมเนื้อหาสั้นกระชับเข้าใจง่ายอ่านจบได้ใน1วันหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมันมีวิธีการหาเงินไม่เหมือนกันหุ้นบางตัวถูกซื้อได้หุ้นบางตัวถูกแต่ซื้อแล้วไส้แตกผมไม่อยากให้คุณผู้ชมที่ซื้อหนังสือไปขาดทุนผมจึงสร้างคอร์สฟรีขึ้นมาแถมหนังสือเล่มนี้เพื่อที่จะบอกคุณผู้ชมว่าหุ้นแบบไหนถูกแล้วไส้แตกหุ้นแบบไหนถูกแล้วซื้อได้หนังสือเล่มนี้ผมจัดโปรที่ราคา999 บาทแถมอีบุ๊กฟรีและอีบุ๊กมีอัปเดตให้ตลอดชีพคุณผู้ชมไม่ต้องซื้อหนังสือเล่มนี้ซ้ำเลยอย่างที่บอกครับมีคอร์สฟรีที่ผมว่ามาเมื่อกี้แถมให้ด้วยสนใจทักมาได้ที่ตรงนี้นะครับ